ได้เยอะนะ
ระวังไหลหลัง
โอ้ย
จ๋า ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต ใจ ใจก็ถูกใจ
วิวท่องกอไก่ให้แม่ฟังก่อน วิวท่องกอไก่ให้แม่ฟังก่อน
กอเอ๋ยกอไก่
เขาไก่อยู่แล้วเขาก็ยังรักให้ใครยังรักไอ้
ขอละคังข้างฝา
อร่อยไข่จ้ะ
จอจานใช้ดี
จานใช้ดีแม่สิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ไอ้ร่างดีชักกระเชยคู่กันหญิงโสภารัชดาสวมพันธ์กบตัก
จอหลานเข้ามาลอง
หืม
เร็วจัง อยู่ท่องใหม่สิกอเอ๋ยกอไก่
พูดเฉยๆก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ
คอละคัง งองู จอจาน สอชิง สอชิงอะไร
ตีดัง
สอชิงตีดัง
ชอช้าง
ล่ามที จอกระเชยคู่กัน โตหญิงโสภาเงียบเหงาโตถึงสาราสาราเลยนะ หญิงโสภาเงียบเหงานะ
กินหอปลาแย่เหงา
กอเอ๋ยกอไก่
กินก็กินไอ้กินไอ้กิน ไอ้กิน
เจอหญิง
รถน้องพัง
ระวัง ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้เล่นเลย